เอาละต่อไปอีกหนึ่งราศีอันนี้มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับราหูย้ายแน่นอนคือราศีสิงห์
ลัคนาราศีสิงห์
ใช่
เพราะว่าเกี่ยวกับดาวเสาร์ด้วยถูกต้องไหมฮะ
คืออย่างนี้สิงห์เนี่ยแหละ ถูกดาวเสาร์เล็งชะตาชาวราศีสิงห์เนี่ยเหมือนกับถูกตรึงมาในระยะสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
สองปีครึ่งอืม
นะแต่ประเด็นสำคัญคือเสาไปก็ไม่ใช่เสาเสาไปเลยเสาไปไปกลับกลับครับ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูดาวนะอ้าวลองเอาดาวที่เป็นประมวลดาวมาให้ดูที่จะได้เห็นภาพ
อ่ะโอเคประมวลดาว
อีกอีกนิดนึง ประมวลภาพประมวลดาวจะได้เห็นว่าผมไม่ได้มโนเห็นไหม
ฮะ
มดดำเห็นไหมว่าเลขเจ็ดเห็นไหม
ฮะ
มีกระโดดขึ้นไปราศีมีนวันที่สิบเก้าพฤษภา
อืม
และก็ย้อนกลับมาเล็งราศีสิงห์อีกทีเห็นไหม
อืม
เห็นไหมมันไปไปกลับกลับไอ้ตรงนี้แหละที่พูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวที่จะเกิดปรากฏในปลายปีหกแปดนี้และในช่วงปีหกเก้าอีกตลอดปีเพราะมันพักร้ายในสี่ราศีเสาพักร้ายไว้สี่ราศีพฤษภสิงห์ธนูมีน
เฮ้ย เหรอ
อืม
พัก ผมไม่พูดต่อแล้วนะ ในการพักของดาวสี่สี่ราศีเนี้ยของดาวเสาร์เนี่ยในคัมภีร์อัตธรรมสารินี คัมภีร์ชะตาเมืองเนี่ยทายไว้ถึงเรื่องแผ่นดินไหว
อืม
บอกเท่านี้แหละนะเพราะฉะนั้นแต่แต่ว่าถ้าพูดถึงราศีสิงห์
อืม
ที่ถูกเสาเล็ง เวลาเสาเล็งเนี่ยมันเป็นข่าวเคราะห์ของคนเกิดสิงห์
อืม
ที่จะมีปัญหาเรื่องโรคระบบประสาทคู่ครองหุ้นส่วนหรือทำให้เกิดอาการเฉาเหงาหงองหงอย
อืม
เหมือนไก่แบบคอพับ
ไก่ไม่ขันจริง
เออจะหมดพลังอ่ะจะแต่ก็คิดถูกเพราะซ่าไม่ได้ซ่าเดี๋ยวเกิดเส้นเลือดแตกน่ากลัวเลย
เออ
เออจริงจริง
แต่ถ้าเกิดว่าสงบหน่อยมันก็จะไม่แสดงอาการ
อืม
แต่ประเด็นสำคัญคือราหูยกครั้งนี้ พอราหูยกมาปั๊บเล็งดวงชะตานะผมจะพูดให้ฟังนะ ราหูเล็งดวงชะตาของคนเกิดราศีสิงห์หมอดูทั่วไปต้องทายว่าจุดวิบัติจุดมีเคราะห์แต่ผมทายจะมีโชคครับ
อ้าวดีซะอีก
อ้าวเหรอ
ราหูเข้าเรือนปัตตนิ
ครับ
คนโสด
จะมีคู่
จะเจอคู่แท้
อ๋อ
อ่า
จะเจอหุ้นส่วนผู้ก่อเกื้อประโยชน์
อ่า
ในทางสร้างสรรค์ที่สำเร็จ มีสิทธิ์ลงเอยแบบสายฟ้าแลบฟันธง
โอ
นั่นไงเพราะฉะนั้นราศีสิงห์หลังจากที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยก็นี่แหละคือสิ่ง
้
เอาเหอะหมอดูสำนักไหนก็ตามทีคุณต้องทายร้ายเวลาราหูเล็ง
อืม
แต่ผมเป็นหมอดูมาสามสิบแปดปีเพื่อผมเห็นนะที่ผมทายว่าท้องก่อนแต่งแต่งสายฟ้าแลบก็ไอเพราะราหูเล็งเนี่ย
ทางทางนั้น
อ๋
ทางนั้นทาง
ทั้งนั้น อ่า
อ
นั้นเออ
ถูกต้องเจอคู่แท้บางทีเป็นคู่บางทีเป็นหุ้นส่วน
จริง
อืม
อืม
มดดำอาจจะสมมติว่า
เป็นหุ้นส่วน
มีหุ้นส่วนการที่จะ
ธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออ
sign contract ถูกต้องนะทีนี้มันยังแปลว่าได้อีกแต่ ต้องประนีประนอมในกรณีที่ใครมีครอบครัวแล้ว
อืม
ใครมีครอบครัวแล้วพอราหูมะเร็งนะมันจะเริ่มไปไหนอะกลับเมื่อไหร่อะ
ก็คือเป็นดอยใส่เขาอืม
เออก็ใคร ไม่ใช่คู่ของสิงห์เนี่ยจะมาตาม
อ๋อเหรอจะตามจิก
อ๋
เออจิกโหจิก
อ๋อ
อ
เป็นไก่เลย
ฮะ
เนี่ยคน
<laughs> เสน่ห์แรงเสน่ห์แรง
ราศีสิงห์ก็เจอสภาพนี้